สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ พบพ้อกับ เอฟ ซี พลังเงียบเพื่อครับพี่น้องครับ โอ้เมื่อคืนนี่เรียนอยู่ทาง จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอำเภออาจสามารถก็อ้าญะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ บ้านซองอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สวนคนครับ เมื่อคืนนี่หมอลำอยู่ร้อยเอ็ด อ้อมๆกันนี่บ่หน่อยรับบ่หน่อยวงครับหลายวงครับมีแต่มีแต่หมอลำวงชื่อดังทั้งนั้นเลยครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่ามีวงสาวน้อยครับเก็บบัตร วงเดียวนอกนั้นเล่นฟรีหมดแต่ก็อาญาคือเก่าครับ เดี๋ยวมาบอกถึง เอ่องานกฐินน้องอิงแน่น้อยพี่น้องโอ้ยมื้อนั้นเนาะ เป็นวันศุกร์วันที่หนึ่งไหมครับ สวรรค์คนพี่น้องสวรรค์ เอฟ ซี หลายครับครับบุญกฐินน้องอิงไหมนะพี่น้องเนาะ สุดยอดแล้วเวทีกับอาญะเต็มอาญะเลยไม่มีพื้นที่ว่างเลยครับมื้อนั้น บ้านน้องคู่สุดยอดแห้งครับ แล้วก็โชว์ไม้พร้อมได้น้องอิงมื้อนั้น บุญกฐินน้องอิงครับวันที่หนึ่งครับแล้วก็ใส่ชุดสวยพร้อมพี่น้องออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับเนาะ ชุดโชว์ แล้วก็เปลี่ยนสคริปต์ใหม่โอ้ผมว่าเลิศครับสคริปต์นั้น แล้วก็มีสองชุดน้องอิงใส่มื้อนั้น ประทับใจครับ ถือว่าอิ่มบุญ อิ่มบุญมีความสุขกันสุขุสุขคน เอฟ ซี เดินทาง ถึงที่ทำงานถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนครับพี่น้อง ถือว่าอิ่มบุญกันทุกคนครับเข้าเมืองคลิปเขายัง มีความสุขนำนะครับพี่น้อง แล้วก็คลิปที่น้องอิงไอ้ทำการแสดงมื้อนั้นน่ะติดมาแรงเลยพี่น้อง ผมเมืองช่วงเที่ยงของวันเสาร์อ่ะติดมาแรง สามสิบแปด สามสิบเก้ามาแรงนะครับพี่น้องคลิปคอนเสิร์ตน้องอิงอ่ะ ที่เล่นอยู่บ้านน้องคู่ไหมครับ ติดมาแรงเลยครับ แล้วก็เพลงน้องอิงครับพี่น้องครับ สาวสน่อยค่อยหักครับพี่น้อง ทะยานขึ้นสู่ อันดับที่หนึ่งครับพี่น้องของ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่เพิ่นได้รางวัลขวัญใจ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่ สองปีซ้อนเด้อน้องอิงบ่ธรรมดาเด้อ เพลงขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วครับ รายงานชาติประจำสัปดาห์พี่น้องเนาะลูกทุ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ต ประจำสัปดาห์พี่น้องเนาะ วันเสาร์ที่สองพฤศจิกายน เมื่อวานครับพี่น้อง อันดับหนึ่งสาวสน่อยค่อยหักครับพี่น้อง อันดับสองนี่เอิ้นขวัญให้อ้ายครับทองอายอันดับสามผู้สาวศิลป์มัดมีครับ อายอรไทย อันดับสี่ลักสถานครับท็อปนารากร อันดับห้านี่กรวดน้ำตาครับมีนตราอินทิรา อันดับหกนี่เขามัสซี่ครับเอ็กซ์สุภกิจ โอ้อันดับสองหอดอันดับยี่สิบนี่มีแต่ซุปเปอร์สตาร์อย่างนี้ครับมีแต่ขายไงเลยครับ แต่ว่าน้องยิงนี่สามารถ ทะยานขึ้นไปอันดับหนึ่งได้ครับเนาะ ก็คือว่าเนาะเพลงมันติดหนึ่งมาแรงนะครับ ยอดวิวมันหนึ่งวันหนึ่งล้านกว่าวิว หนึ่งล้านห้าแสนวิว หนึ่งวัน มันก็เลยแบบกระจายนะพี่น้องเป็นวงกว้างออกไปนะครับ แล้วก็ลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบ ขึ้นเก้าสิบนะลูกทุ่งรักไทยเนี่ย สัปดาห์นี้วันเสาร์ผมฟังหนึ่งอยู่อันดับสาม เพลงน้องยิงครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าขึ้นอันดับที่หนึ่งเด็กขึ้นอันดับหนึ่งแท้แน่นอนผมว่า สำหรับเก้าสิบลูกทุ่งนะ คนฟังหลายกันขึ้นนั่นก็ได้ แต่ว่า เน็ตเวิร์กเนี่ยลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยนับหนึ่งครับเงี้ยวๆเนี่ย คืนนี่น้องยิงเนี่ย คืนนี้เงี้ยวๆเลยครับ สุดยอดครับเพลงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปเมือง ล่าสุด ของเพลงสาวสน่อยไหมครับว่าจักวิวแล้วครับตอนนี้เข้าไปเมืองล่าสุด เดี๋ยวไปเมืองล่าสุดก่อนครับ มื้อนี้วันที่สามมื้อนี้วันที่สามนี่เรียนอยู่ ทางไอ้มหาสารคามเลยพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องยิง แสดงอยู่ที่ มหาสารคามครับทางอำเภอ ชื่นชมว่า จริงชื่นชม นี่ครับตอนนี้สาวสมัยค่อยครับ โอ้พี่น้อง สองล้าน สองล้านกว่าแล้วครับ สองล้านหนึ่งแสนวิว สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวิวครับตอนนี้ครับ ยังติดเพลงมาแรงดับหายด้วยครับตอนนี้ครับ ยังห้ามาแรงอยู่นะครับสลับหมวดเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ซีนดับแรกนี่คือต่างศาสตร์หมดเลย ยังอยู่อันดับห้านะครับสำหรับเพลงมาแรงสองล้านหนึ่งแสนวิวครับ ข้อคิดเห็นเนี่ยแสนกว่าแล้วถูกใจนี่ทะยานสู่แสนแล้วครับ ทะยานสู่ สามล้านวิวต่อไปนี้เพลงนี้ต่อไปนี่ ไปฟังกันเรื่อยๆด้วยครับ ยังหามาแรงอยู่เลยครับสาวสมัยค่อยหักพี่น้อง ยังมาแรงอยู่ครับ โอ้เงินแต่น้องยังนี่สู่แห้งอยู่ดีแล้วพี่น้องเนาะ ตั้งแต่วันศุกร์ช่วงสายๆเนาะ จนว่า เหตุงานมืดขึ้นแล้วครับ เต้ยล่าอีกแล้วก็ไม่แห่กฐินอีกวันเสาร์สุดยอดสู่งานครับพี่ดี ต้อนรับ เอฟ ซี ได้อย่างดีเลยสำหรับน้องอิงอยู่นำ เอฟ ซี ตลอดจนว่า เอฟ ซี กลับบ้านหมดแล้วครับสุดยอดแห้งครับ เพิ่นได้นอนบ่กี่ชั่วโมงครับ ได้นอนถึงสองชั่วโมงบ่ก็บ่รู้กัน สำหรับน้องอิงช่วงงานบุญเนาะพี่น้องเนาะ ยังหามาแรงอยู่ครับสำหรับเพลงสาวสาวน้อยคอยฮักน้องอิงขอไปฟังกันเรื่อยๆครับ เพราะว่าต่างชาติเขาก็เอาไป react หลายแห้งครับพี่น้อง ต่างชาติเนี่ยไป react นี่นะครับเพลงน้องอิงครับตอนนี้ก็ เป็นกระแสเป็นไวรัลนะครับพี่น้องเนาะ คือว่าเพลงหนึ่งมาแรงนะครับ ขึ้นอันดับหนึ่งเนาะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสุดยอดแห้งครับ อันดับสองอันดับยี่สิบนี่ มีแต่ค่ายใหญ่เลยครับค่ายใหญ่ระดับประเทศหมดเลยครับ ศิลปินไม่ได้ซุปเปอร์สตาร์เลยครับแต่น้องอิงสามารถไปยืนอยู่ อันดับหนึ่งได้ เพลงเพิ่นดีนำนะครับ เพลงดีนักร้องก็ ถ่ายทอดออกมาดีๆสำหรับน้องอิงสาวสมัยค่อยครับ ครับ เป็นเพลงของเพิ่นนะครับพี่น้องแต่งมาแต่งให้เพิ่นนะครับเลยครับ เขากับชีวิตเพิ่นเนาะสาวสมัยค่อยฮักคือว่าล่ะสาวสมัย ทะยานสู่อันดับหนึ่งเนาะบ่ธรรมดาครับ ผมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ลูกทุ่งเก้าสิบรักไทยเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งแท้แน่นอนครับ เพราะว่าเสาร์ว่านี่อยู่อันดับสาม บ่ธรรมดาครับแล้วก็พวงมาลัยนะพี่น้องเนาะโอ้สวรรค์พวงมาลัยครับ เหมือนงานบุญนะพี่น้อง น่าจะล้านนะครับ เจ็ดแปดแสนนะครับบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดก็มีอีกผมว่าก็เป็นล้านนะตัวเลขของผม ล้านแท้แน่นอน แล้วก็ยอดกฐินเพิ่นเดี๋ยวได้เท่าใดเพิ่นสิแจ้งครับเดี๋ยวเราก็จะรอมันยอดยอดกฐินเพราะว่าได้หลายแท้แน่นอนครับ พอคนมาทำบุญหลายยอดกฐินบ้านน้องยิงได้หลายกันนะครับ ได้ยอดกฐินแล้วเพิ่นก็นำไปใช้ประโยชน์ จังหวัดเพิ่นนะครับไปซื้อเตียงผู้ป่วยไปซอยเหลือผู้ด้อยโอกาส ที่เขาเคยเห็นมาเห็นบ่ปีที่แล้วคือกันไปซอยเหลือผู้ด้อยโอกาสซื้อเตียงผู้ป่วยซื้ออุปกรณ์การแพทย์เนาะเงินที่ได้มาก็ได้ ก็ถือว่าสุดยอดครับได้บุญร่วมกันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับผม